สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูกระเทียม Reaction นะคะ แล้ววันนี้เราจะมา React Trailer นะคะ มีสติหน่อยคุณธีร์เนาะซึ่งเป็น trailer ตัวจริงแหละ เรามาดูกันว่ามันจะน่าดูแค่ไหนเนาะมันจะแตกต่างจากตัว Pilot ที่เขาเอามาฉายตอน จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบห้า ปีที่แล้วขนาดไหน จะยังคงแบบกลิ่นไอเดิมหรือเปล่า อืม แต่หนุ่มๆหล่อมากนะ จากที่ไปแอบส่องเบื้องหลังมา อยากดูแล้วไปะถ้างั้นก่อนไปดูนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า ไปดูกันไป
รอสัญญาณ เดี๋ยวไปพร้อมกัน โอเค มาโอ้
โหยตาต้าโคตรหล่อ
โอ้ ทำไมอ่ะ คืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณร้านพี่พีท
โอ้โหเอ ส
คนอย่างฉันไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
เธอกำลังสั่งสอนฉัน
ธีรกิจเคียนลี
แค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังวาบ ห่างได้ห่างเลยนะพี่พีท
เออ
สั่งสอนฉันในแบบคนนั้นฉันต้องเข้าหายังไง
เริ่มจากซื้อของไหม
รถสักคันเป็นยังไง
คุณจะบ้าเหรอ แค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อ ผมว่าแค่นี้เราไม่ชอบ
โอ้โห
แล้วเธอล่ะชอบอะไร
แค่คำขอบคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ
ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิด คุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันดังเป็นชื่อคุณ
พี่กิ๊กมายุรินเลยเหรอ
อีอีอีนั่นมันเสียงอะไรกัน
พีทพีทเหรอ
เชี่ย
แต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยลมหายใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลง
ดูละครมากไปปะวะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณ ผมต้องขับรถอีกหลายสิบโล
Private Jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายในสามสิบนาที
คุณเป็นใครวะ
ฉันเสนอตัวให้ขนาดนี้แล้วถ้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะ
โอ
ละค้รเรื่องไหนวันเนี้ย มีอะไรอีกที่เงินคุณทีซื้อไม่ได้เหรอ
คงจะเป็นครอบครัว
โหหล่อ
แล้วก็ความรักอะครับ
So you finally come asking for my permission. And if I say no, will you break up with him?
No, I won't. เธอกลัวเหรอ
กลัว ผมโตมากับกล้องนะคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณ โตมากับปืน
ฉันก็แค่ใครสักคนที่ขี้เหงาไม่เคยได้รักใครไม่รู้เลยว่าความรักเป็นอย่างไร
มันคงจะดีถ้าคุณธีร์ได้มีคุณพีทให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้าง
โหหล่อ
มันก็จะดีมากๆเลยครับ
โหหล่อ
เหงา
โอ้โห
คงเชียนะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหม
จำมาจากในละคร
ละครเรื่องนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยดูหรอก
ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก
<laughs>
ของทุกชิ้นของฉันจะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เธอเป็นคนของฉัน ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนของฉันทั้งนั้น ช่วงนี้เนี่ย คนที่ทำให้ใจมันรู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหว ก็คงจะพอมีสินะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหวั่นไหวสักนิดเลยเหรอ
คุณจะให้ผมเอาเวลาที่ไหนไปหวั่นไหวกับใคร วันๆก็เจอแต่คุณ
โอ้ย
มีสติหน่อยคุณที
เอ้ย โอเค เริ่มฉายตอนแรกนะจ๊ะ วันที่สิบห้า November อุ๊ย ใกล้แล้วนี่ ไวมาก เปิดตัว trailer สองอาทิตย์ ก็ฉายเลยเหรอ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมี first อี พี ด้วย ซึ่งไม่ได้จัดในโรงหนังนะจ๊ะ จัดในฮอลล์เลยใช่ไหม ฮอลล์ใหญ่เลยปะ คือแบบ อู้ ไม่ธรรมดาเด้อ ไม่ธรรมดา แต่ก็สมฐานะ สมถาอยู่ ขนาดคอนเสิร์ตยังต้องจัดสามรอบขนาดนั้น สมถามาก สองคนนี้เนี่ยจริงๆ ปอนกับภูวินเขาก็มี มีแฟนคลับเยอะมากนะ เอาจริงๆ คือแบบค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะรู้ตัวอีกที โอ้แฟนคลับมหาศาลเลยอะ สองคนเนี้ย อืม อ่ะ ที่ดูจาก trailer vibe ไม่ ไม่ค่อยต่างจากตัว pilot ซึ่งเราว่าเป็นข้อดี เพราะว่าคนดู pilot เราชอบมาก เขาก็จะมีภาพจำมา แล้วเขาก็จะมีความคาดหวังว่าอยากให้มีฉากนี้ อยากให้มีประโยคนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเขาทำมาจากนิยาย ที่แบบคนอ่านนิยายก็คงจะมีความคาดหวังด้วย ใช่ไหม ว่าจะแบบว่า อืม ให้มันตรงกับนิยายด้วย อันนี้คือไม่ได้อ่านนิยายนะ แต่ว่าโอเค ตรงกับ pilot เราก็รู้สึกว่า อืม มาถูกทางแล้ว เพราะว่าจาก pilot ก็เป็นที่พูดถึงกันมาแบบครบปีละ ว่าแบบชอบมาก ด้วยความเบียวความอะไรเนาะ โอ้ ดูดีทุกคน นักแสดงหล่อทุกคนเลย บ้าบอ น้องเอสลูก พี่เห็นอยู่นะ ว่าแบบมีกำลงกำไรอะไรของใคร แล้วหนูก้มแล้วหนูก็อมยิ้มดูของเขาอะไรอย่างนี้ อยากรู้ว่า คู่ของเอสในเรื่องเนาะ จะผ่านมาแวบๆให้เราได้เห็นหรือเปล่า มาแวบๆก็พอแล้ว แค่พอให้ชื่นใจ <laughs> คาดหวังนะจ๊ะ เรื่องนี้ดูเป็น romantic comedy เนาะ ปอนกับภูวินแสดง romantic comedy น่ารักอยู่แล้ว ดูจากเรื่องแรกเลย แล้วก็เรื่อง วี อาร์ เนาะ เออ เรื่องเคมีไม่ต้องพูดถึง แล้วก็เพิร์ธแซนต้า อือหือ เพิร์ธแบบ แค่ใช้สายตามองแซนต้าออกมาแค่กี่วิเองเธอ สองวิ สามวิ แค่นี้ฉันก็แบบ <gasps> น้องเพิร์ธ แสดงเก่งเหมือนเดิม แต่เสน่ห์เพิ่มขึ้นร้อยเท่า อืม ชอบมาก อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็จะทำ reaction เรื่องนี้นะจ๊ะ ไว้ยังไง รอติดตามกันได้ อี พี หนึ่ง วันที่ สิบห้า พฤศจิกา จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนาะ ถ้าดูไลฟ์สด ถ้าหากว่าย้อนหลัง ก็ที่ ไอ ชี อี นะจ๊ะทุกคน ส่วนใครแย่งชิงบัตรกับบอทได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ไปดูพร้อมกับปอนภูวิน ที่ ยูเนียนฮอลล์ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไปดูกันนะจ๊ะ ได้ข่าวว่ามีบัตรราคาหลักร้อยด้วยนะเธอ โซนราคาถูกสุด เก้าร้อยห้าสิบ เองมั้ง เธอลองไปกดดูนะ ขอให้โชคดีได้บัตรนะจ๊ะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามว่าเราจะมา react คอนเทนต์อะไรเป็นคอนเทนต์ถัดไปเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ